จังหวัดหนองคาย เลี้ยงเป็ดไข่แบบคนในครอบครัว เลี้ยงง่ายไม่มีปัญหาเรื่องตลาด เกษตรกรในตำบลโพธิ์ตาก อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคาย เลี้ยงเป็ดพันธุ์ไข่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ดีกว่าการเลี้ยงไก่ไข่ มีอัตราการออกไข่สูง ที่สำคัญไข่เป็ดที่เลี้ยงไม่คาว เผยเคล็ดลับในการเลี้ยงคือ ต้องเลี้ยงตั้งแต่เป็นลูกเป็ด เพื่อให้เป็ดคุ้นเคย เลี้ยงเหมือนเป็นคนในครอบครัว และต้องมีเวลาได้อยู่ใกล้ชิดกับเป็ดที่เลี้ยง นางสถาพร ไชยอินทร์ อายุ 44 ปี อยู่บ้านเลขที่ 189 หมู่ 4 บ้านสาวแล ตำบลโพธิ์ตาก อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคาย เกษตรกรเลี้ยงเป็ดไข่ ประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคาย ที่ได้เปลี่ยนจากการเลี้ยงไก่ไข่มาเลี้ยงเป็ดพันธุ์ไข่แทน หลังจากที่มีคนแนะนำว่าให้ผลตอบแทนในการเลี้ยงดีกว่าการเลี้ยงไก่ โดยเริ่มเลี้ยงมาตั้งแต่ปลายปี 2560 เริ่มต้นเลี้ยงครั้งแรกจำนวน 100 ตัว ก่อนจะเพิ่มจำนวนเป็ดที่เลี้ยงเป็น 300 ตัว ใช้พื้นที่ในการเลี้ยงประมาณ 2 ไร่ และมีการขุดสระน้ำให้เป็ดได้เล่น เพื่อเป็นการผ่อนคลายและเป็นการคลายร้อน จากความใส่ใจในการเลี้ยงทำให้เป็ดที่เลี้ยงแข็งแรงไม่มีโรค และมีอัตราการออกไข่ไม่ต่ำกว่า 90% ไข่ที่ได้ขายเฉพาะในเขตพื้นที่อำเภอโพธิ์ตาก ขายในราคาฟองละ 4 บาทก็ไม่พอขาย นอกจากนี้ยังมีพ่อค้าจากจังหวัดอุดรธานีมารับซื้อถึงบ้าน เมื่อมีเวลาว่างก็จะมีการต่อยอดเพิ่มมูลค่าโดยการแปรรูปเป็นไข่เค็ม ขายในราคาฟองละ 7 บาท ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เผยต้องเลี้ยงตั้งแต่เป็นลูกเป็ด เพื่อให้เป็ดคุ้นเคย เลี้ยงเหมือนเป็นคนในครอบครัว และต้องมีเวลาได้อยู่ใกล้ชิดกับเป็ดที่เลี้ยง เวลาเป็ดตกใจก็ต้องรีบเข้ามาปลอบให้หายตกใจ เพราะหากเป็ดไม่หายตกใจก็จะหยุดออกไข่ไปอย่างน้อย 2 วัน นางสถาพร ไชยอินทร์ เกษตรกรเลี้ยงเป็ดไข่ ตำบลโพธิ์ตาก ประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคาย เปิดเผยถึงความเป็นมาในการเลี้ยงเป็ดพันธุ์ไข่ว่า
เริ่มเลี้ยงเป็ดมาแต่ก่อนเราก็บ่ได้เลี้ยงเป็ดเนาะค่ะเราเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่
ครับ
ไก่พันธุ์ไข่เนี่ยก็คือทีแรกก็เลี้ยงกินในครัวเรือนต่อมาก็เลี้ยงเพื่อเป็นธุรกิจ
ครับ
และทีนี้ก็เราก็เฮ็ดบัญชี ต้นทุนรายจ่ายการขายของมัน มันก็มีกำไรอยู่ค่ะแต่ว่าก็บ่หลายมีคนแนะนำว่าเลี้ยงเป็ด
ครับ
มันให้กำไรดีมันไข่แซ่บอิหยังเราก็เลยลองเลี้ยงเบิ่ง
ครับ
อันนี้มาเริ่มเลี้ยงปี
ครับ
60พอไข่ออกผลผลิตออกเราก็เฮ็ดต้นทุนรายรับรายจ่ายไว้
ครับ
เราก็เลยรู้ว่าเออไข่เป็ดน่ะมันกำไรงามกว่าไข่ไก่
ครับ เริ่มต้นนี่หลายปานใดเริ่มต้นเลี้ยงนี่
100ตัว
ครับ
ค่ะ เสร็จแล้วก็ปี62
ครับ
เอามาอีก100
ครับ
ปี 62 ต้นปี 62 เนี่ย100 กลางปีอีก
ครับ
100 ก็เป็น 300 ตัว
ครับผม
ค่ะ ตอนนี้ 300 ตัวนั้นเฮาโละไปแล้วค่ะ ที่100ตัวนี่ก็คือเอามาเลี้ยงใหม่
ครับ
เฮาจะเลี้ยงแต่ตัวน้อยๆ
ครับ
เพราะมันจะได้สนิทกับเฮาเป็นครอบครัวเดียวกันมันก็จะได้บอกง่าย
ครับ ครับ
คือลูกคือเต้าเฮานี่แหละ
ครับ
พันธุ์มันเนี่ยเขาเพิ่นก็พาฮ้องว่าสิกากีแคมเบลเนาะชื่อมัน
ครับ ครับ
คนกาฬสินธุ์เอามาส่งให้เฮาเลี้ยง
อ๋อ มันมีฟาร์มที่เขาขายลูกเป็ดโดยเฉพาะ
ค่ะเพิ่นขายลูกเป็ดโดยเฉพาะ
ครับ
เพิ่นเอามาก็55 บาท
ครับ
แต่เดือนธันวาเพิ่นค่อยมาเก็บเงินกับเฮา
ครับ
ค่ะ
แล้วใช้เวลาในการเลี้ยงโดนปานใด
4 เดือนค่ะ
ก็จะเริ่มไข่บ่
ค่ะ100 ตัวนี่4 เดือนเขาจะเบิดอยู่10,000พอดี
ครับ
มันก็เริ่มไข่ออกไข่ให้เฮาเห็น
ครับ แล้วเราเก็บไข่ได้โดนปานใดบัดทีนี้
ที่เคยเลี้ยงมานะคะชุดแรกๆเก็บได้2 ปีครึ่ง
ครับ
มันก็ยังไข่อยู่แต่กะมันก็ไข่บ่สวยปานใดเปลือกมันจะบางลงสิ
บางเรื่อยๆอายุหลายก็บางเรื่อยๆเราก็ต้องเปลี่ยน
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
แล้วในส่วนของอาหารการกินของเป็ดนี่เราใช้อาหารจั่งใดเพื่อให้คุมต้นทุนได้ตรงนี้
อ๋อ อาหารนะคะเขาจะคิดคำนวณจากน้ำหนักเป็ดแล้วก็ให้กิน
ครับ
10% ของน้ำหนักตัวมัน
ครับ ครับ
ซึ่ง100 ตัวนี่ก็ มื้อหนึ่งกับ10 กิโล
ครับ
10 กิโลเนี่ยเขาก็จะมีรำผสมแน่
ครับ
บางครั้งเขาก็ให้ข้าวเปลือกผสมไปนำ
ครับ ครับ
ค่ะ10 กิโลเขาก็แบ่งเช่า5 กิโล
ครับ
เที่ยงไอแรง5 กิโลพอผสมออกมาแล้วเขาก็จะแบ่งไว้ให้มันกิน
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วในส่วนของแหล่งน้ำ ปกติเป็ดมันต้องมีแหล่งน้ำ ตรงนี้เรามีปัญหาในเรื่องของแหล่งน้ำหยังบ่
ค่ะมีปัญหาหน้าแล้งค่ะน้ำในบ่อนี้มันจะแห้งสนิทเลยค่ะบ่มีน้ำให้เล่นเราต้องไปปั่นน้ำให้มันใส่กะละมังเล่นอยู่ข้างบน
ครับ อ๋อ
ในคอก
เพราะว่าเป็ดนี่มันมักเล่นน้ำ
ค่ะ แม่นค่ะมันบ่ได้เล่นน้ำ ตอนที่น้ำแห้งใหม่ๆเป็ดนอกตายไปมื้อละ10ละ10เพราะว่าบ่มีน้ำเล่น
อืม
อากาศมันร้อนหลาย
ครับ
นี่ก็เลยไปซื้อกระบะปูนซื้อกะละมังใหญ่มาใส่น้ำให้มันเล่นมันก็เลยเซาตาย
ครับ ครับ การเลี้ยงเป็ดนี่มันมีปัญหาหรือว่าโรค เรื่องโรคเรื่องหยังหยังบ่
เรื่องโรคนี่บ่มีนะคะตรงนี้นะเพราะว่า
ครับ
เฮาก็บ่ได้เอาของตลาดเข้ามาหามันแล้วก็คนที่มาจากข้างนอกเฮาก็สิบ่ค่อยให้เข้าคอกเป็ดเฮา
ครับเลี้ยงแบบเป็ดฟาร์มปิด
ค่ะ
อืม
เจ้าเบิ่งได้ค่ะแต่อยู่บริเวณข้างนอก
ครับ
ค่ะ
และในส่วนของอัตราการให้ไข่ในช่วงที่มันให้ไข่เต็มที่นี่ มันให้จักเปอร์เซ็นต์ของ
90%
แม่นบ่ครับ
ค่ะ100ตัวเนี่ยเอาจะ90
แล้วเห็นบอกว่า ครับ
90นี่ก็คือ ช่วงนั้นก็คือไข่มันใหญ่เต็มที่แล้วเนาะค่ะเขาก็แผงละ120
ครับ
บาท
ครับ
แผงละ120 บาทนี่
แผงหนึ่งนี่มีจักหน่วยถึงหน่วยเท่าใด
30 หน่วยหน่วยละ4 บาท
อ๋อ หน่วยละ4 บาท
ค่ะและที่นี่ มันกินมื้อหนึ่ง220 บาท
ครับ
แต่เขาขายไข่ได้360 บาทซึ่งเขามีกำไรเขาก็เห็นกำไรดีกว่าไก่หลายกว่าไก่
อืม ครับ ครับ แล้วในส่วนของ
ค่ะ
คนที่จะเลี้ยงนี่เรามีข้อแนะนำกับเขาจั่งใดแหน่ในฐานะที่เราเลี้ยงมามีประสบการณ์แล้ว
อ๋อ คนที่จะเลี้ยงมันนะคะ
ครับ
บ่ได้มีหยังหลาย อาหารมันน่ะ ให้มันกินมันก็พอใจ แต่ว่าที่แน่ๆมีเวลาให้มัน
ครับ
ค่ะ เวลามันตกใจเราก็มาส่องเบิ่งมันแหน่ว่ามันปวกตกใจแล้วก็ปล่อยเลยตามเลยเพราะอยู่ตรงนี้มันก็สิมีงูมีกระรอกกระแตมี ไอ้แลนน่ะเนาะ
ครับ
ตะกรวดน่ะเข้ามาประจำเราพอมันเสียงอึกอักเราก็ต้องมาหามันแล้วก็เว้ากับมันว่าเออบ่ต้องตกใจลูกถ้ามันตกใจแล้วมันจะบ่ไข่
ครับ อืม
2 มื้อนี่มันจะงดไปเลยบ่ไข่
ครับ
หรือมีหมูมีหมาเข้ามาซะคันปล่อยให้มันตกใจเองเซาเองเนี่ยมันจะบ่ไข่ถ้ามันตกใจแล้วเสียงว่าเรามาหามันกลางค่ำกลางคืนก็เราเปิดไฟให้มันอยู่แล้วเนาะเราก็เออเป็นหยังลูกเป็นหยังโอ๊ยบ่มีหยังดอกสิมันก็สิคือเด็กน้อยถูกปลอบใจเนาะ
ครับ อืม ครับ
มันก็สิมีกำลังใจขึ้นมันก็ไข่ต่อ
ก็แสดงว่าการเลี้ยงเป็ดที่ดีนี่คือต้องเอามาเลี้ยงแต่น้อยให้เกิดความผูกพัน
แม่นค่ะ
ลักษณะที่คือจั่งที่ว่าคือต้องลักษณะคล้ายๆกับครอบครัวมาดูแลกันอย่างใกล้ชิดคือจั่งลูกเต้าเรานี่แม่นบ่ครับ
ค่ะแม่นเลยค่ะดูแลคือลูกคือเต้าเลยเวลาฮ้องกินข้าวนี่คือเคาะกะละมังเนาะถ้าเขาอยู่นี่ก็บอกลูกเป็ดลูกเป็ดมากินข้าวมันก็จะแล่นเลยสินะ
อืม
มื้อนี้มันอิ่มแล้วมันเสยเลยเห็นบ่
<laughs> โอเคในส่วนของตลาดของไข่เราไปส่งไหนแหน่เห็นบอกว่ามีการแปรรูปเป็นไข่คงไข่เค็มพร้อมจั่งใดครับ
ค่ะ ของตลาดเรานะคะก็จะภายในอำเภอโพธิ์ตากนี่เราก็บ่พอขายอยู่แล้ว
ครับ
แล้วทีนี้ก็จะมีของหนองบัวซอที่เพิ่นแล่นมาเอาไข่ไปส่งเพิ่นก็จะมาเอานำรอบละ20แผง
ครับ
เดือนอาทิตย์ละ20แผงมาเอานำเราไปแต่ว่าช่วงนี้คือเรางดส่งไปก่อน
ครับ ครับ
เพราะว่าเป็ดเราเพิ่งเริ่มไข่ใหม่
อืม
ค่ะ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บนี่จะบ่มีเลยเป็ดอยู่นี่
ครับ ครับ ในส่วนของ ไข่ จากเป็ดที่เราเลี้ยงเนี่ยมันมีอิหยังที่เป็นพิเศษจากหม้องอื่นบ่
อ๋อไข่ตรงนี้นะคะเปลือกหนาไข่แดงเยอะแล้วก็มัน
ครับ ครับ
บ่มีกลิ่นคาวค่ะ
ครับ
เพราะว่า จากคนที่เคยกินไข่เป็ดว่าคาวๆก็เลยเอาลองเบิ่ง
ครับ
กินลองเบิ่งจากหั้นมาเพิ่นจะกลายเป็นลูกค้าเราเลยขาประจำเราเลย
อื ม
เพราะว่ามันบ่มีกลิ่นคาวของไข่เป็ดเลยเจ้าสิต้มเจ้าสิดาวแบบเฮ็ดเยิ้มๆจ้ะก็บ่คาวเราก็บ่ได้ให้กินอันสิ่งสกปรกพวกเศษอาหารอิหยังเนาะก็มีแต่อาหารของมันแล้วก็มาเล่นน้ำ
ครับ ครับ
แล้วเวลานั้นเราก็จะไปหาผักมาให้มันกิน
อืม
ซึ่งมันจะเป็นการขับถ่ายของเสียในท้องมันนำเพราะอาหารเม็ดนี่มันจะเป็นพวกสารตกค้างอยู่แล้วเนาะแต่ถ้ากินพวกผักนี่เข้าไปมันก็จะไปชะล้างคือเรากินผักลงไปชะล้างลำไส้เราออกมานั่นล่ะ
ครับ ครับ อืม ครับๆ สิปลดระวางไปเฮ็ดจั่งใดต่อครับ
เพิ่นก็จะมีพ่อค้ามารับ
อืม
เขาขายตัวละ50 บาทโอ้ไอ้ที่มีความผูกพันนี่เนาะคือจำได้เลยว่าตอนน้อยๆเนี่ย
ครับ
มันเป็นหน้าบักม่วงสุกเขาโยนบักม่วงให้มันกิน
ครับ
ไปติดหัวมัน
ครับ
มันซักกระเดวกระเดวเลยสิตายจังนะก็เลยเอามาปั๊มหัวใจ
ครับ ครับ
เอามาปั๊มหัวใจเป่าลมใส่ปากมันก็เลยฟื้นไอ้ตัวนั้นเนาะตัวขาวๆนะ
ครับ ครับ
พอมันฟื้นมาก็เลยตั้งชื่อว่านางฟ้าเลย
ครับ
ก็เลยเป็นนางฟ้าประจำบ้านนี้ไปเลย
ก็เลยเป็ดตัวนี้จะบ่ขาย
บ่ขาย
จะอยู่จนกว่าจะมันจะไปจากเราเอง
แมนจะปล่อยให้มันตายไปตามธรรมชาติของมันเองเลยตัวนี้
อืม แล้วมันมีความพิเศษจั่งใดแหน่เป็ดตัวนี้นะ
ค่ะ เป็ดตัวนี้บ่เพราะเขาว่านางฟ้านางฟ้าสิมันก็จะรู้จักชื่อมันแล้วมันก็จะมา
ครับ อ๋อ
มันก็สิแล่นก่อนเขาโลด
ครับ
ยามเข้าคอกเข้าหยังมันก็สิไปก่อนเขา
ครับ
แล้วเวลาหิวข้าวมันก็จะเป็นหัวหน้าทีมเขาฮ้องเฮาว่าอยากเข้าแล้วเด้อประมาณนี้นะ
อืม อืม
ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน